กำลังทำนะครับ ป้ายนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับผม ป้ายโครงเหล็กพลาสวูดนะครับ ตัวนี้ ราคาถูกๆนะครับ ทำมีดปิดหัวให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าอยากได้ แบบยิงสกรูนะครับ ไม่ใช้กาวตะปู เน้นใช้งานยาวนะครับ เหล็กใหญ่ๆเลยนะครับ เหล็ก3คูณ 1.5 นิ้วกับเหล็กนิ้วคูณ2นะครับ ที่ใช้นะครับ ตกโครงละ 4,500 นะครับ สอบถามได้นะครับพาร์ทวูด5มิลนะครับ